Beauvy Collagen คว้ารางวัลในงาน Thailand Health and Beauty Award 2023 ชูสโลแกนเพราะความสวยเป็นไปได้มากกว่า มีนาคมนี้เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะสำหรับคุณโบกันธนะ CEO แบรนด์ Beauvy Collagen ค่ะ ที่ล่าสุดได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัลในงาน Thailand Health and Beauty Award 2023 จัดโดยอายุน้อยร้อยล้านและวินวิน PR พัทโดยคุณโบได้พาแบรนด์ Beauvy Collagen ค่ะ เข้ารับรางวัลในสาขา The Masterpiece Business of Supplement โดยยังคงสโลแกนเพราะความสวยเป็นไปได้มากกว่าที่เคยเป็นสำหรับ Beauvy Collagen ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยดูแลในเรื่องผิวพรรณบำรุงสมองและความจำ โดยรุกช่องทางการทำตลาดทางโซเชียลทุกช่องทางค่ะ และในเดือนมีนาคมปี 2567 นี้ เตรียมที่จะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ เราไปฟังคุณโบกันธนัทพูดถึงรางวัลในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ค่ะโบวี่นะคะก็ชื่อกันธนัทกิตติธีรธรรมนะคะ เจ้าของแบรนด์ Beauvy Collagen ค่ะก็ต้องบอกว่ารู้สึกยินดีมากๆนะคะ และดีใจมากๆนะคะ ที่ทางเจ้าของงานเรียนเชิญให้มารับรางวัลนี้ค่ะ รู้สึกว่ารางวัลนี้ค่ะ เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากส่งท้ายปีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตแบรนด์และพัฒนาแบรนด์ต่อไปค่ะค่ะ Beauvy Collagen นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของความสวยค่ะบำรุงสมองนะคะ และเพิ่ม energy ตลอดวันค่ะ ต้องบอกว่า Beauvy Collagen นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความสวยสุขภาพดีบำรุงสมองนะคะ เพิ่มความ alert ตลอดวันสำหรับสาวๆทุกคนนะคะที่ทำงานหนักนะคะ แล้วก็เรื่องของในส่วนของความสวยความงามนะคะ ปกป้องคุณจากแสงแดดด้วยนะคะ แล้วเพิ่ม energy ตลอดวันให้คุณมี energy ในการทำงานในแต่ละวันค่ะ ค่ะปกตินะคะ Beauvy Collagen นะคะ แผนการตลาดเราก็ทำแผนการตลาดออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook TikTok นะคะ ทุกช่องทางของสื่อออนไลน์นะคะ และทุกวันนี้ก็ได้ในส่วนของการโปรโมทผ่านช่อง 3 นะคะ ในรายการ Chef Face Thailand ค่ะ แล้วก็จุดมุ่งหมายที่มองในส่วนของการทำการตลาดในปีหน้านะคะ ก็จริงๆก็ตั้งใจจะบุกตลาดในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของ Beauvy Collagen นะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok ต้องบอกว่าเราเป็นแบรนด์ Beauvy นะ Beauvy Collagen นะคะ เป็นแบรนด์ TikTok ที่ติดตลาดอยู่นะตอนนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook IG ค่ะ